ไปดูการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่สีแดงครับ ตอนนี้นำร่องไปแล้ว 3 หมู่ตำบลท่าทราย โดยผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เชื่อมั่นนะครับในความปลอดภัย นายแพทย์อนุกูลไทยฐานันขอไปครับนายแพทย์อนุกูลไทยฐานันครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าไปตรวจเยี่ยมหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 7 อบต.ท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยเปิดให้บริการฉีดวัคซีนกับประชาชนทั่วไปเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 8 ตำบลท่าทราย พื้นที่สีแดงระดับจังหวัดครับแล้วก็พบผู้ติดเชื้อในกลุ่มแรงงานค่อนข้างเยอะกระทั่งต้องมีการจัดทำมาตรการ Bubble and Seal ซึ่งการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน 3 หมู่บ้านของพื้นที่ตำบลท่าทรายก็จะมีประชาชนนะครับลงทะเบียนประมาณ 300 คนเศษที่ทยอยเข้ามารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องโดยมีบุคลากรทางการแพทย์ก็เตรียมพร้อมให้บริการทั้ง 7 จุดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนทุกคน ส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงในเขตพื้นที่หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 8 ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาครที่มาเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครั้งนี้ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ยังรู้สึกกังวลอยู่นะครับแต่เพราะว่าต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัยจากโควิดซึ่งก็จะมีผลต่อการทำงานด้วยมีผลต่ออาชีพที่ทำอยู่ด้วยนะครับก็เลยเอาละตัดสินใจครับเข้ารับการฉีดวัคซีนนอกจากนี้นะครับก็ยังมองว่าการที่ฉีดวัคซีนแล้วผ่านขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขมาถึงมือประชาชนเนี่ยผ่านการตรวจสอบหลายต่อหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจครับว่าจะเกิดผลดีมากกว่าผลเสียแล้วก็เชื่อมั่นว่าต้องมีความปลอดภัยต่อประชาชนแน่นอนอีกประการหนึ่งครับที่ผ่านมาเนี่ยคนสมุทรสาครก็โดนบูลลี่จากคนภายนอกไม่มีการยอมรับไม่ยอมเข้าพื้นที่แต่พอได้ฉีดวัคซีนแล้วก็น่าจะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองครอบครัวและสังคมนะครับรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นอันนี้สำคัญครับให้กับบุคคลภายนอกจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับอันนี้มีผลเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ